เหรียญหลวงปู่อิ่มงานวัดจัดสร้างครับทุกคนนานๆจะเห็นช่องผมนำวัตถุมงคลหลวงปู่อิ่มมานะครับเนื่องจากว่า วัตถุมงคลเราต้องเลือกรุ่นนะครับเช่าหาแต่รุ่นรุ่นนี้นะครับไหว้ครูหกเจ็ด งานวัดจัดสร้างทุกคนพลาดได้ไงล่ะครับ มีสองพิมพ์นะครับพิมพ์รูปไข่แล้วก็พิมพ์เสมาที่สำคัญเนื้อเงินสี่หน้ากากทองคำสองขึ้นรูปให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ การันตีนะครับ เนื้อเงินสี่เหรียญแต่ผมจะคละอีกทีหนึ่งนะจะไลฟ์สด คละติดเบอร์พรุ่งนี้ นะครับ นี่คือใบรายการนะครับ ปลุกเสกสิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ อันนี้ปึ๊บ เป็นด้านในด้านในเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดให้ชม ก่อนที่จะไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเหรียญแถมยกลังแล้วก็จะขึ้นรูปให้ดูนะครับ อันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆนะทุกคน งานวัดพลาดได้ยังไง เดี๋ยวผมแกะแล้วก็จะขึ้นรูปให้ชมนะครับ เนื้ออะไรเนี่ยไหว้ครูหกเจ็ดหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ว้าว หืม ผมได้เป็นนวะขอบกนกเงิน ขอบกนกเงินเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ อุ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอสอบ
แป๊บนึง เลขโค้ดหนึ่งอะไรแป๊บนึงนะนะครับ เรียวเลยเนื้อนวะ
หนึ่งหกหกโอ้ย หนึ่งว่าหนึ่งหกแปดครับหนึ่งหกหกนวะสวยไหม นะครับ งานวัดแบบนี้พลาดไม่ได้ทุกคนหนึ่งลังมีสองพิมพ์ เจอกันในไลฟ์สดครับรุ่นละ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเดินทางฟรีประมูลก็มีนะครับ และก็อย่าลืมไปติดตามไลฟ์ตอนติดเบอร์คละเนื้อเงินนะครับ